ก็ ใช้เวลานานนะครับเพลงที่ผมเขียนส่วนมากจะใช้เวลาเป็น10 ปีถึงจะมีคนฟังเพลงนี้ก็เหมือนกัน ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าปกติก็ฟังเองอยู่แล้ว นะครับไม่มีใครฟังก็ฟังเองก็ได้ แล้วก็จ่ายตังค์เอง แต่ไม่ค่อยมีตังค์จ่ายแล้วช่วงนี้ ก็ดีใจนะครับก็วันนี้ มิตรสหายเก่าๆก็มาเยอะนั่งเครื่องบินลำเดียวกันมาหลายคน นะครับวันนี้ทั้งอาจารย์ปรีชาทั้งโอ้เพื่อนฝูงมิตรสหายดีใจเนาะเจอหลายคนคิดว่าจะไม่อยู่ซะแล้วยังอยู่อยู่ บางทีไม่ได้ยินข่าวมานาน โอ้ พี่อัศรียังอยู่อีกเหรอ บอกเอ้ยหมู ยังแข็งแรง <laughs> ดีไม่ได้เจอพี่เนาเนาะพี่เนามาพรุ่งนี้หรือว่าเราจะอยู่พรุ่งนี้อีกวันดีไหม ไม่ได้ครับพรุ่งนี้เราไปเล่นราชบุรี <laughs> โอ้ร้อน น่ารักครับอยากให้พูดเรื่องน่านเยอะมากครับเพียงแต่ว่าเอาเป็นว่า อีกบ้านหลังหนึ่งที่ผมชอบในบนน่านคือ บ้านสว่างโอ้โหน่ารักเขาเขียนเพลงอยู่แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวปีหน้าผมเซ็ตชุดอะคูสติก เต็มเต็มอิ่มมาสัก เต็มที่เลยจังหวัดสำหรับจังหวัดน่านเนี่ยเขียนไว้หลายเพลงตอนนี้ก็เขียนเพลงประมาณ200เพลงนะครับ เพลงน่านก็ประมาณสัก20เพลง ก็เฉพาะจังหวัดน่านนะครับได้เยอะมากเลยก็วันนี้เจอมิตรสหายก็ดีใจนะครับได้ปะ นี่ก็ตบมือเรื่องอะไรวะ อ๋อเหรอ บางทีก็งงๆมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มาวันนี้เราดีใจมากเลยไม่ใช่ดีใจได้ร้องเพลงหรอก เด็กที่สุดในนี้ในเขตนี้ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ <coughs> เดินทางมาก ทั้งฝนทั้งหนาวเมื่อปีนี้แปลกทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝน เป็นไข้หวัดใหญ่ ไอสายพันธุ์ใหม่ด้วยหมอบอกโอ้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะหมูถ้าไม่ได้นอนพักเนี่ยไม่มีทางนะหายหรอก มันชื่อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ไข้เธอไม่ดาด มีความรุนแรงพอๆกับไข้ฝีดาดหมอบอกเลยนะ บอกนะหมูไข้ฝีดาดเป็นไข้ฝีดาดมันขาดฝีได้แต่ถ้าเป็นไข้เธอไม่ดาดขาดเธอไม่ได้ ร้อนเลย คารวะมิตรสหายทุกท่านนะครับที่เจอวันนี้และมิตรสหายที่อยู่บนจังหวัดน่าน มิตรสหายที่ ให้ชีวิตพงเทพแค่นี้ก็น่าจะ ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้แล้วครับขอบคุณมิตรสหายที่ให้ชีวิตพงเทพมาจนยืนจนวันนี้ครับผม นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้พบกัน จากกันไปตั้งนานเหมือนฝันได้มาพบเจอ เราคือเพื่อนร่วมทางอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ เคยร่วมรบเคียงกายคือสหายในไพรกว้างอ้างว้างทุกทนเมื่อไรให้คิดถึงกัน ขอใจเราเคียงข้างอย่างนี้ทุกวันเรื่อยไป ภาพยังจำฝังใจคือสหายท่ามกลางเสียงปืน เรามีทุกข์ร่วมกันปลุกใจฝัน ให้ยิ้มชื่นก่อไฟท่ามกลางลมหนาวค่ำคืนหยัดยืนวาดฝันวันใหม่ ด้วยใจ ของเรานั้นเป็นเช่นดวงตะวัน หนทางแม้ลำบากหากใจของเราเคียงสู้ วันวานนั้นเป็นครูสอนให้รู้และควรภูมิใจ เราเป็นคนโชคดีที่ได้เข้าเบ้าหลอมยิ่งใหญ่ ผลักดันสังคมก้าวไป ฝ่าฟันท้าทายทมินด้วยใจ ของเราได้ยินเสียงเพลงแห่งชัย นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้พบกัน จากกันไปตั้งนานเหมือนฝันได้มาพบเจอ เราคือเพื่อนร่วมทางอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ เคยร่วมรบเคียงกายคือสหายในไพรกว้า งอ้างว้างทุกทนเมื่อไรให้คิดถึงกัน ขอใจเราเคียงข้างอย่างนี้ทุกวันเรื่อยไป ภาพยังจำฝังใจ คือสหายท่ามกลางเสียงปืน เรามีทุกข์ร่วมกันปลุกใจฝันให้ยิ้มชื่นก่อไฟท่ามกลางลมหนาวค่ำคืนหยัดยืนวาดฝันวันใหม่ ด้วยใจ ของเรานั้นเป็นเช่นดวงตะวัน หนทางแม้ลำบากหากใจของเราเคียงคู่ วันวันนั้นเป็นครูสอนให้รู้และควรภูมิใจ เราเป็นคนโชคดีที่ได้เข้าเบ้ารอบยิ่งใหญ่ ผลักดันสังคมก้าวไป ฝ่าฟันท้าทายทมินด้วยใจ ของเราได้ยินเสียงเพลงแห่งชัย ขอใจเราเคียงคู่ หนทางแม้ลำบากหากใจของเราเคียงคู่ วันวันนั้นเป็นครูสอนให้รู้และควรภูมิใจ เราเป็นคนโชคดีที่ได้เข้าเบ้าหลอมยิ่งใหญ่ ผลักดันสังคมก้าวไป ฝ่าฟันท้าทายทมิน ด้วยใจ ของเราได้ยินเสียงเพลงแห่งชัย เพลงนี้ประพันธ์โดยคุณตี้กันมาชนซึ่งเสียชีวิตไปแล้วอยู่ด้วยกันนานพอสมควรนะครับ